มาบอกดวงชาววันพุธค่ะ 11-15 พฤศจิกายน 2566 หรือว่า 2023 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคน เพราะ นี่คือดวงโดยรวมนะคะ 11 พฤศจิกายน ชาววันพุธคุณได้ไพ่7ดาบค่ะ สัญลักษณ์หน้าไพ่บอกถึงงานช่าง งานอู่งานซ่อมแซมแก้ไขนะ วันนี้จะรุ่งเรืองสำเร็จค่ะ หรือใครบางคนต้อง ปรับปรุงบางอย่าง ในสิ่งที่ทำผิดปกปิดซ่อนเร้น หรือมีเรื่อง ให้ต้องแก้ไข อาจจะเป็นบ้านเรือน หรือว่าร่างกายเราต้องซ่อมแซม เจ็บป่วยไม่สบาย เป็นช่วงวันที่คุณต้อง ได้เจอ ช่าง คำแนะนำ แก้ไข ส่วนมากจะเป็นรถเป็นบ้านอย่างนี้นะคะ เป็นช่วงที่ต้องแก้ไขปรับปรุง แล้วการตัดสินใจก็อาจจะแอบทำแอบคิด 12 พฤศจิกายนชาววันพุธ คุณได้ไพ่9ไม้เท้าค่ะ การงานอาจจะถูกเลื่อน งานออกไปก่อน ติดขัดล่าช้า อาจจะหลายสาเหตุนะคะ วันนี้เกี่ยวกับงาน แต่ว่าทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม เพียงแค่เลื่อนออกไปก่อน มีปัญหา ยังไม่พร้อมอย่างนี้นะคะ ระบุไม่ได้แล้วแต่คน เพราะว่าเป็นภาพรวม แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ แค่เลื่อน วันที่13 พฤศจิกายนค่ะ ชาววันพุธคุณได้ไพ่4เหรียญ เงินเก็บมั่นคงค่ะ อยากเก็บไว้ ไม่อยากเอามาใช้ ไม่อยากฟุ่มเฟือย คุณ เป็นคนที่รู้คุณค่าของเงิน ไม่ว่าจะใช้จะจ่ายจะทำอะไร คุณจะคิดให้รอบคอบ ยังไงฉันต้องเก็บเงินก้อนนี้ไว้ก่อน คุณอยู่ในช่วงที่มีความมั่นคงด้านการเงิน มีความมั่นคงด้านจิตใจ มีความรู้สึก นิ่งกับทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนพอแล้วล่ะ ต้องการเท่านี้พอใจแล้วอย่างนี้นะคะ ไม่อยาก คือพอใจในสิ่งที่มีที่เป็น พอใจในรายรับที่มีพอใจในเงินเก็บที่มี หรือว่ามีความภูมิใจว่าทำได้แล้ว ฉันมีทุกอย่างตามที่ฉันต้องการแล้ว ด้านความรู้สึกจะรู้สึกอย่างนั้น ด้านการเงินก็สำเร็จตามที่ต้องการนะคะ 14 พฤศจิกายน ชาววันพุธ คุณได้ไพ่ราชาเหรียญ ไพ่ของความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย เกี่ยวกับธุรกิจการงาน คนที่ทำมาค้าขาย ทำธุรกิจอยู่ในช่วงที่คล่องตัวมากๆ พูดจาก็เป็นการพูดจาการงาน ก็เป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็เป็นเงินค่ะ เป็นช่วงที่ทำเงินนะคะวันนี้ ด้านการเงินก็มีเข้ามามากกว่าออกไปค่ะ เป็นวันที่ดีจริงๆ วันที่ 15 ขออภัยมากๆค่ะ ไพ่หล่น 15 พฤศจิกายน คุณได้ไพ่3ดาบ ไม่ค่อยสบายใจค่ะ การตัดสินใจวันนี้เราตัดสินใจลำพังไม่ได้ ต้อง3คนขึ้นไปทำให้คุณอึดอัด รู้สึกไม่สบายใจร้อนใจ บางทีคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง อีก2คนพูดแบบหนึ่ง ก็ให้ ทำใจเย็นๆนะคะ ทำใจร่มๆระวังคำพูด ก็ใจเขาใจเราช่วยกันคิดช่วยกันตัดสินใจ ก็จะแชร์ความเสี่ยง เกิดอะไรขึ้นก็รับผิดชอบร่วมกัน ถ้าเราตัดสินใจคนเดียว ก็จะมีแรงกระทบ สะท้อนมาที่เราคนเดียว อย่างนี้เรียกว่าร่วมกันตัดสินใจเกี่ยวกับการตัดสินใจนะคะ ด้านคำพูดก็ขอให้ระวังคำพูด เป็นวันที่คุณไม่ค่อยสบายใจ วันหนึ่งนะคะ อดทน ทำใจเข้าใจ ถ้าสงบได้ ไม่พูดวันนี้ก็อดทนไปก่อนนะคะ เรื่องการเงินคุณมีรายจ่ายแน่นอนค่ะ ด้านสุขภาพก็ ยัง ไม่หายสนิท ยังมีอาการอยู่นิดหน่อยค่ะ พลังงานโดยรวมแม่หมอนำมาบอก เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการใช้ชีวิต ทุกวันของทุกคน นี่คือ1วัน จะมีทั้งดีและก็ไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะ หมอดูไพ่ยิปซีเป็นเพียงผู้บอกทาง การตัดสินใจทั้งหมดคือคุณนะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชมมา ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย สวัสดีค่ะ